ฮัลโหล ฮัลโหล สำหรับคนที่สนใจเข้าแคนของผมก็ ผมจะคลิกโพสต์นี้ในกลุ่ม WC TH อันนี้นะครับ กลุ่มนี้ซึ่งจะคลิกโพสต์ วันที่ 24 เดือน 1 2558 เวลา บ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 ผมจะคลิกโพสต์นี้ ลงไป ก็ใครที่คิดว่ามีคุณสมบัติตามที่ผมเขียนลงมาตามนี้ ก็ มาคุยกัน โอเค ก็มีกฎตามนี้นะครับ อายุ 15 บวก นิสัยขอเป็นผู้ใหญ่หน่อย ไม่เล่นร้าน ไม่มีไมค์ ไม่ดิ ไมค์ไม่ช็อต มีไมค์ ไมค์ไม่ช็อต เสียงไม่รบกวน โอเค ต่อไปก็มีของลงเอง ห่วงเพื่อนมากกว่าของ ตัวละคร skill เต็ม ไม่โด้ของมั่ว ถ้าเกิด เคลียร์กันไม่ลงตัวกด Y ดู แล้วเอาไปก็ได้ เล่นได้ทุกเวลา อยู่ดึกได้ ขอมี GC สื่อสารทางกาลิน่า ก็หลักๆประมาณเท่านี้นะครับ การรับคนเข้าแคนรอบนี้ขอเยอะหน่อย หรือว่ามาเป็นพวกกันเหมือนเดิมก็ได้ ไม่ว่า แต่ขอ เรื่องไม่เล่นร้าน อายุ นิสัย เรื่องไมค์อันนี้ขอเน้นหน่อยนะครับ แล้วก็ อะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อน การประจำเมืองก็ยังไม่ค่อยแน่นอน แต่ตอนนี้ก็หาที่ลงกันได้ เรียบร้อยแล้ว มีเซิร์ฟฟาร์มให้ตลอด แต่ว่า ก็ต้องอยู่ดูๆกันไปก่อนนะเนาะ อย่าลืมนะครับ ผมจะคลิก โพสต์รับคนเข้าแคน เวลาบ่าย 2 ของวันที่ 24 ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2:38 นาที อีกประมาณ ครึ่งวัน โอเค อีกประมาณครึ่งวันก็จะเปิดรับคนเข้าแคนของ Bandit Clan นะครับ ใครที่ใฝ่ฝันอยากเข้าหรือว่าอะไรก็ มาเม้นใต้ล่างกันได้เลย ผมจะโพสต์แล้วดันโพสต์เอาไว้ โอเคนะครับ ก็สวัสดีด้วยครับ ไว้เจอกันบ่าย 2นะครับ ถ้าหาโพสต์เจอ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมโพสต์ไว้อีกทีตอนบ่าย 2 จะเพิ่มลิงก์ไปตอนบ่าย 2ลิงก์ที่โพสต์ในกลุ่มกันเนี่ย แต่ว่า แค่อัพคลิปมาประกาศเตือนล่วงหน้าให้รู้กันก่อน โอเคนะครับ ก็สวัสดีด้วยครับ